พี่น้องเช้านี้มาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ ล่าสุด สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุได้ออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลือง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาหกโมงเช้า จนถึง สิบสองนาฬิกาหกโมงเช้า ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสารดีๆของช่อง อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ